สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Who is behind the crime รายการที่นำเสนอสารคดีกรณีศึกษาแล้วก็คดีอาชญากรรมทั่วโลก โดยตอนนี้เราก็มาพบกันเป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ผลิตสื่อแบบนี้ออกมาให้ชมกันทุกอาทิตย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากมีเสียงตะกุกตะกักหรือมีเสียงรบกวนอะไรเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าที่ครอบไมค์อะค่ะ มันหาย วันนี้ก็เลยอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามานิดนึงบ้าง เรื่องราวที่จะนำมาเล่าในวันนี้นะคะ เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ที่รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นคดีที่แทบจะไม่มีหลักฐานของคนร้ายตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลยค่ะ แต่ในความโชคดีในความโชคร้ายก็คือ เหยื่อเนี่ยได้พาสิ่งสิ่งหนึ่งติดตัวไปด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ตำรวจนะคะเขาสามารถคาดเดาเหตุการณ์ แล้วก็สามารถตั้งทฤษฎีหลายๆอย่างขึ้นมาได้จากสิ่งสิ่งนั้น คดีนี้จะเป็นอย่างไรแล้วใครคือฆาตกร ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขออนุญาตพาทุกคนไปเริ่มต้นกันที่หมู่บ้านอามาดานะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆในรัฐมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกา มีประชากรอยู่ประมาณ สองพัน คน และทุกคนในหมู่บ้านนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้จักกันหมดนะ อารมณ์มันเหมือนประมาณต่างจังหวัดในประเทศไทยค่ะ ที่ทุกคนในชุมชนเนี่ยจะรู้จักกันหมดเลย รู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นของใคร มีลูกกี่คนประกอบอาชีพอะไร ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ในชุมชนแห่งนี้นะคะ เขาจะประกอบอาชีพเกษตรกร เช่นทำนาทำสวนทำไร่ ซึ่งถือว่าหมู่บ้านแห่งนี้ค่อนข้างจะเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขมากๆ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้น เอพิลเมลแซปอายุ สิบสี่ ปี เป็นลูกสาวคนเดียวของคุณแม่เจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์แยกทางกับพ่อแท้ๆของเอพิลไปแล้ว ปัจจุบันเธอแต่งงานใหม่กับสามีที่มีชื่อว่าเดวิด เอพิลเธอเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละค่ะ โดยเธอเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์มากๆ แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นสัตวแพทย์ ในด้านการเรียนนะคะ เอพิลเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆ คือจัดว่าเป็นตัวท็อปของห้องเลย แล้วก็ในเรื่องการเข้าสังคมหรือเรื่องกลุ่มเพื่อนนะคะ เอพิลเธอมักจะคบกับเพื่อนที่เป็นเด็กเรียน เป็นเด็กตั้งใจเรียน และนอกจากนี้นะคะ เอพิลเธอยังมีความสามารถพิเศษในด้านการเขียน โดยเธอเนี่ยมักจะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองหรือเรื่องสั้นเนี่ยลงไดอารี่ส่วนตัวของเธออีกด้วย เท่านั้นยังไม่หมดนะคะ กิจกรรมของเอพิลยังมีค่ะ คือเธอเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพแล้วก็ชอบออกกำลังกายมากๆ โดยปกตินะคะ เธอก็จะชอบชักชวนคนใกล้ตัวหรือว่าจูงสุนัขไปเดินเล่นทุกๆเย็นเลย ฟังดูแล้วนะคะ เอพิลก็ดูเป็นเด็กที่มีกิจกรรมเยอะมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเธออายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น แต่ตารางชีวิตของเธอเนี่ยมันแน่นแล้วก็ดูเหมือนมีอะไรทำตลอดเวลานอกจากชีวิตจะสมบูรณ์แบบนะคะ เอพิลเธอยังเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักมากๆ และด้วยความที่เธอหน้าตาดีแล้วก็จิตใจดีนี่แหละค่ะ มันก็เลยทำให้มีหนุ่มๆเนี่ยเข้ามาขายขนมจีบให้เธอเนี่ยอย่างไม่ขาดสายเลย และหนึ่งในนั้นก็คือออสตินค่ะ เขาทั้งสองคนนะคะเข้ากันได้ดีมากๆ แล้วก็คบกันเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีแล้ว จากที่เราได้ฟังมานะคะ ทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกันนะว่าเอพิลเนี่ยดูเป็นคนที่มีอะไรให้ทำในชีวิตเยอะมาก ดูเป็นนักกิจกรรม แล้วก็จากสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันก็คาดเดาได้เลยว่าเธอเนี่ยจะต้องมีอนาคตที่ดีแน่ๆ อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าเอพิลเนี่ยเธอเป็นคนที่รักสัตว์มากๆ เธอเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่งค่ะ เป็นสุนัขสีดำพันธุ์ Border Collie มีชื่อว่าเพนนี เอพิลเนี่ยรักเพนนีมาก แล้วก็เพนนีเนี่ยก็ติดเอพิลมากๆเหมือนกัน ต่อมานะคะ ในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันสิบสี่ เอพิลเธอก็พาเพนนีเนี่ยออกไปวิ่งตามปกติค่ะ ทุกอย่างมันก็ดูปกติดีไม่ได้มีอะไรผิดแปลก จนกระทั่งเจนนิเฟอร์แม่ของเอพิลเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้ลูกสาวของเธอไปนานกว่าปกติ เจนนิเฟอร์ก็เลยส่งข้อความไปหาเอพิลนะคะว่าอยู่ไหนเมื่อไหร่จะกลับ แต่เอพิลก็ไม่ตอบกลับข้อความนั้นเลยค่ะ เจนนิเฟอร์เห็นอย่างนั้นแล้วนะคะ ก็เลยโทรไปหาค่ะ ปรากฏว่าโทรไปเนี่ยก็ปิดเครื่องแล้วก็ตัดเข้า voicemail เจนนิเฟอร์นะคะก็พยายามโทรหาอย่างนั้นซ้ำๆค่ะ แต่ว่ามันก็ตัดเข้า voicemail ทุกครั้ง หัวอกคนเป็นแม่ตอนนั้นนะคะ เริ่มใจไม่ดีแล้วค่ะ เพราะว่าในขณะนั้นน่ะท้องฟ้าข้างนอกมันเริ่มมืดแล้ว และอีกอย่างเอพิลเนี่ยเธอก็เป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น เจนนิเฟอร์นะคะก็เลยโทรไปหาเดวิดค่ะ สามีใหม่ของเธอที่ตอนนั้นเนี่ยทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ แล้วเธอก็ปรึกษาว่าทำยังไงดีตอนนี้เอพิลพาเพนนีเนี่ยออกไปวิ่งตอนนี้ยังไม่กลับบ้านเลย ทางเดวิดนะคะก็เลยแนะนำว่าให้เจนนิเฟอร์เนี่ยโทรแจ้งตำรวจ หลังจากที่คุยกับเดวิดเสร็จนะคะ เจนนิเฟอร์เธอก็โทรแจ้งตำรวจทันที หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งนะคะ พวกเขาก็มาที่บ้านทันทีเลย พอมาถึงนะคะ ก็พบเจนนิเฟอร์เนี่ยอยู่ในอาการตกใจค่ะ เธอร้องไห้แล้วก็ใจสั่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรได้เลย ตำรวจนะคะก็บอกให้เจนนิเฟอร์เนี่ยใจเย็นๆ ค่อยๆตั้งสติ แล้วก็ค่อยๆบอกข้อมูลของเอพิลมา ทางตำรวจเนี่ยเขาจะได้ออกประกาศตามหา ต่อจากนั้นไม่นานค่ะ ตำรวจเขาก็ได้รับสายจากชายคนหนึ่ง โดยเขาโทรมาแจ้งว่าในช่วงเย็นที่ผ่านมา เขากับภรรยาเนี่ยกำลังปั่นจักรยานตามเส้นทางเดินป่า จู่ๆก็มีสุนัขสีดำตัวใหญ่เนี่ยวิ่งเข้ามาหาเขา ในตอนแรกเขาคิดว่าสุนัขตัวนั้นเนี่ยจะวิ่งเข้ามากัดเขา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ สุนัขตัวนั้นแสดงท่าทางแปลกๆ เหมือนอยากให้เขาเนี่ยตามไปที่ไหนสักแห่ง ตอนแรกนะคะ เขาก็กลัวแล้วก็ลังเลมากๆว่าจะเอายังไงดี แต่สุนัขตัวนั้นเนี่ยไม่ยอมหายไปไหนเลย มันพยายามนำทางเขาเข้าไปในป่า เขากับภรรยานะคะ จึงตัดสินใจตามสุนัขตัวนั้นไป สุนัขตัวนั้นนะคะ วิ่งค่ะ และสุดท้ายก็ไปหยุดที่คูระบายน้ำ และจากนั้นก็เริ่มส่งเสียงครวญคราง เหมือนพยายามจะบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ สองสามีภรรยานะคะ จึงตัดสินใจเดินไปดู และปรากฏว่าพบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ พวกเขาตกใจมาก ก็เลยได้โทรแจ้งตำรวจ หลังจากที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุนะคะ ก็พบว่าร่างนั้นเนี่ยเป็นร่างของผู้หญิงค่ะ คือเสื้อผ้าเนี่ยถูกฉีกออกหมดเลยนะ แล้วก็ชุดชั้นในแล้วก็กางเกงเนี่ยถูกถอดออกไปกองอยู่ที่ขา ตามใบหน้าและลำคอของเหยื่อนะคะ มีรอยรองเท้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตำรวจเขาสันนิษฐานว่าเหยื่อเนี่ยน่าจะถูกคนร้ายกระทืบซ้ำๆซ้ำๆ เพราะว่ารอยรองเท้าเนี่ยแบบทาบเต็มหน้าเต็มคอเลย และนอกจากนี้ค่ะ ที่ศีรษะของเหยื่อเนี่ยยังมีรอยแผลขนาดใหญ่ ซึ่งรอยแผลนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสิ่งของมีคมนะคะ แต่บาดแผลพวกนั้นเนี่ยมันเกิดจากรอยของอะไรสักอย่างที่มีลักษณะทู่แล้วก็กลม จากสภาพที่พบนะคะ ทุกคนก็ต่างสันนิษฐานไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่าเหยื่อเนี่ยน่าจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ จากนั้นก็ถูกฆ่า ในจังหวะนั้นเจนนิเฟอร์เธอก็เพิ่งแจ้งความไปเนาะว่าลูกสาวของเธอเนี่ยหายตัวไป ตำรวจก็เลยเชิญเจนนิเฟอร์มาที่เกิดเหตุค่ะ เพื่อมายืนยันว่าร่างที่พบนั้นเป็นลูกสาวของเธอหรือเปล่า เมื่อเจนนิเฟอร์เธอมาถึงที่เกิดเหตุนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเธอยังไม่ได้เจอร่างที่ตำรวจพบนะ แต่ว่าเธอเจอสุนัขก่อน หลังจากที่เธอเจอสุนัขตัวนั้นเนี่ยน้ำตาเธอก็ไหลเลยค่ะ เพราะสุนัขตัวนั้นเนี่ยมันคือเพนนี สุนัขตัวโปรดของลูกสาวเธอนั่นเอง หลังจากที่เธอเห็นอย่างนั้นแล้วใช่ไหมคะ เธอก็เริ่มใจไม่ดีละ เธอก็ค่อยๆเดินไปดูร่างที่ตำรวจพบ และเมื่อเธอเห็นนะคะ เธอก็ถึงกับทรุดเลยค่ะ เพราะร่างนั้นเนี่ยมันคือเอพิลหนูน้อยวัยสิบสี่ปีลูกสาวของเธอนั่นเอง ต่อมาออสตินแฟนหนุ่มของเอพิลก็ได้มายังที่เกิดเหตุเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เศร้าไม่ต่างกับเจนนิเฟอร์เลย ออสตินได้ให้ข้อมูลสำคัญกับตำรวจว่าในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่น เขาได้รับข้อความแปลกๆจากเอพิล โดยเธอส่งมาว่าฉันเกือบถูกลักพาตัวแล้วพระเจ้าช่วย แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ตอบกลับเธอไปในทันที ตำรวจได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจมากนะคะ และพวกเขาเนี่ยก็สงสัยออสตินทันที เพราะตำรวจคิดว่ามันแปลกที่เขาไม่เห็นข้อความของเอพิลในเวลานั้น แต่ออสตินเขาก็ยืนยันนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังรับประทานอาหารอยู่กับเพื่อนของเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยเขาเนี่ยก็ได้บอกตำแหน่งที่อยู่อย่างชัดเจน และมีบุคคลยืนยันว่าออสตินเนี่ยอยู่ในที่แห่งนั้นในเวลานั้นจริง และภายหลังนะคะตำรวจก็ได้ตรวจกล้องวงจรปิดและพบว่าออสตินเนี่ยอยู่ในร้านอาหารแห่งนั้นจริง นอกจากนี้นะคะออสตินเขายังแสดงความบริสุทธิ์ใจ โดยให้ตำรวจเนี่ยนำเขาไปเข้าเครื่องจับเท็จได้ และจากการตรวจสอบแล้วก็เข้าเครื่องจับเท็จนะคะผลปรากฏว่าออสตินเนี่ยเขาผ่านเครื่องจับเท็จนะคะตำรวจก็เลยตัดออสตินออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าร่างของเอพิลตอนที่ตำรวจไปพบเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยถูกถอดออกหมดเลย เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็เลยคิดว่าแรงจูงใจของคนร้ายเนี่ยน่าจะเกิดจากการอยากล่วงละเมิดทางเพศจากนั้นก็ฆ่า แต่ผลชันสูตรเนี่ยกลับพบว่าเอพิลเธอไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ แล้วก็ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายเนี่ยติดอยู่บนร่างกายของเธอเลย สาเหตุการเสียชีวิตนะคะมาจากการขาดอากาศหายใจ โดยแพทย์นะคะเขาลงความเห็นว่าจากรอยเท้านะคะที่พบตามหน้าตามคอของเอพิลเนี่ยมันเกิดจากการที่คนร้ายเนี่ยใช้เท้ากระทืบแล้วก็เหยียบไปที่ลำคอ ซึ่งมันทำให้เอพิลเนี่ยเธอขาดอากาศหายใจ แล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุด
จากผลการตรวจสอบรอยรองเท้าที่พบอยู่บนใบหน้าแล้วก็ลำคอของเอพิลนะคะ ผลปรากฏว่ารอยนั้นเนี่ยเป็นรอยรองเท้ายี่ห้อไนกี้จอแดนค่ะ
ส่วนรอยทุบที่ศีรษะนะคะ แพทย์เขาลงความเห็นว่ารอยนั้นเนี่ยมันเกิดจากสิ่งของที่มีลักษณะทู่ ลักษณะมนแล้วก็เป็นทรงกลม ในตอนนี้นะคะตำรวจค่อนข้างสับสนมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าไม่พบร่องรอยของคนร้ายในที่เกิดเหตุเลย คนในชุมชนนะคะให้ความสนใจกับคดีนี้มากๆ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ชุมชนเล็กๆ คือทุกคนเนี่ยเขารู้จักกันไปหมด อีกทั้งคดีนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับหญิงสาววัย สิบสี่ ปีเท่านั้น มันก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยเขาทำงานกันอย่างหนัก เพื่อที่จะอยากจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว ตำรวจได้ส่งเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ทหารและสุนัขดมกลิ่นเนี่ยออกไปค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุ และตำรวจก็พบโทรศัพท์ของเอพิลตกห่างจากจุดที่พบศพออกไปประมาณหนึ่งไมล์ ในขณะที่ตำรวจกำลังค้นหาบันทึกในโทรศัพท์ของเอพิลนะคะ พวกเขาก็พบว่าเอพิลเนี่ยมีแอปฟิตเนสที่ติดตามการเคลื่อนไหวของเธออยู่ โดยในแอปนะคะมันแสดงให้เห็นว่าเอพิลเนี่ยออกจากบ้านไปเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เธอเดินออกจากบ้านด้วยความเร็วประมาณ สี่ ไมล์ต่อชั่วโมง แต่เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ความเร็วของเธอเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในแอปมันแสดงให้เห็นว่าเอพิลกำลังทำกิจกรรมตื่นตระหนกเป็นเวลาถึง สิบห้า นาที แล้วก็มีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ความเร็วที่คนเนี่ยเดินได้ แต่ถ้าจะเป็นยานพาหนะ ก็ต้องเป็นยานพาหนะที่เล็กมากๆ เพราะว่าเส้นทางที่เธอใช้อยู่ตอนนั้นเนี่ยมันแคบแล้วก็เล็กมากๆ คือรถยนต์เนี่ยไม่สามารถผ่านไปได้แน่นอน นอกจากนี้นะคะ แอปเนี่ยยังพบการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในจุดเดียวกัน ซึ่งมันก็บ่งชี้ว่าตอนนั้นเนี่ยเอพิลเธอกำลังต่อสู้กับใครบางคนอยู่ ประกอบกับที่เอพิลเนี่ยเธอส่งข้อความหาออสตินแฟนหนุ่มของเธอ ว่าเธอเนี่ยเกือบถูกลักพาตัวแล้ว มันก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยเขาเริ่มปะติดปะต่อได้ว่าเอพิลเนี่ยน่าจะถูกคนทำร้าย จากนั้นก็นำร่างเนี่ยมาทิ้งไว้ที่คูน้ำ ถึงแม้ตำรวจจะเริ่มปะติดปะต่อเรื่องได้จากแอปฟิตเนสที่ติดตามเอพิลไปในวันนั้นก็ตามเนาะ แต่ตำรวจเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะมองออกได้ว่าแรงจูงใจของคนร้ายเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าเอพิลเนี่ยไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ เพราะฉะนั้นก็ตัดเรื่องเพศออกไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเอพิลเนี่ยเธอก็เป็นเด็กแค่อายุ สิบสี่ ปีเท่านั้น เธอไม่ได้มีความบาดหมางกับใครเลย ตำรวจเขาก็เลยคิดไม่ตกเลยค่ะว่าคนร้ายในคดีนี้เนี่ยมีแรงจูงใจอะไร ต่อมาก็มีประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะที่เขาเข้ามาให้การกับตำรวจ โดยเขากล่าวว่าในวันที่เกิดเหตุอ่ะเขาเห็นคนคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในเส้นทางนั้น ซึ่งมันแปลกมาก เพราะปกติเส้นทางนั้นอ่ะจะไม่อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปได้ ตำรวจจึงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณดังกล่าวนะคะ แล้วผลปรากฏว่าพบมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยเนี่ยถูกจับภาพได้อย่างไกลๆ เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่น แต่คนขับเนี่ยสวมหมวกนิรภัยแล้วก็สวมเสื้อผ้าที่คลุมปิดร่างมิดชิด ตำรวจจึงไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ ตอนนี้ตำรวจพุ่งเป้าไปยังเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันนั้นเลยค่ะ และด้วยความที่หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะ แล้วคนก็รู้จักกันหมดเลย มันก็เลยมีพยานค่ะ เข้ามาให้เบาะแสกับตำรวจเยอะแยะมากมาย และหนึ่งในเบาะแสที่ตำรวจพบก็คือ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งค่ะ เขาเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงิน แต่การที่จะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหมล่ะคะ แต่เรื่องที่มันน่าแปลกมากๆก็คือ ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุนั้นเนี่ย คนพบว่ารถนั้นน่ะมันก็จอดอยู่หน้าบ้านหลังนั้นตลอด และเจ้าของคนนั้นเนี่ยก็มีการขับรถคันนั้นไปมาในหมู่บ้านทุกวัน แต่หลังจากที่มันเกิดเหตุฆาตกรรมเนี่ยรถคันนั้นมันก็หายไป ซึ่งเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยสงสัยมากๆ ก็เลยนำข้อมูลนี้มาบอกให้กับตำรวจทราบ ตำรวจได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะ ก็รีบออกหมายค้นแล้วก็ไปที่บ้านหลังนั้นทันที โดยบ้านหลังนั้นนะคะ เป็นบ้านของเจมส์จูเนียร์อายุ สามสิบสอง ปี เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่แล้วก็แฟนของเขา ข้อมูลของเจมส์นะคะ ที่เราไปพบเนี่ยมันน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะนำเสนอเฉพาะข้อมูลที่เราสามารถนำเสนอได้เท่านั้นนะคะ คือเจมส์เนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลามากๆเลยค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยชอบขับมอเตอร์ไซค์ โดยปกตินะคะ จากคำให้การของคนในหมู่บ้านนะ เขาจะบอกว่าเจมส์เนี่ยเป็นผู้ชายที่หล่อ แต่ว่ามีนิสัยที่ฉุนเฉียวแล้วก็ขี้โมโหมากๆ เจมส์เขาไม่มีประวัติก่ออาชญากรรมอะไรนะคะ มองโดยผิวเผินเขาก็เป็นแค่ผู้ชายที่หน้าตาดีที่ชอบขับรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเอง ตัดภาพไปตอนที่ตำรวจเขาไปค้นบ้านเจมส์นะคะ ตำรวจเนี่ยก็แสดงหมายค้นแล้วก็ทำการตรวจค้นบ้านทันที ในเบื้องต้นค่ะตำรวจเขาก็สอบถามเจมส์คร่าวๆนะคะว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยคุณทำอะไรที่ไหนอย่างไร คือเจมส์เขาก็ตอบคร่าวๆนะว่าอ๋อเย็นวันนั้นเนี่ยเขาไปพบน้องชายของเขาข้างนอก และเขาก็อยู่กับน้องชายของเขาจนเวลาประมาณสองทุ่ม จากนั้นเขาก็กลับมาบ้าน หลังจากที่ใช้เวลารื้อค้นบ้านของเจมส์เป็นเวลาหลายชั่วโมงนะคะ ตำรวจเขาก็ไม่พบอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับคดีของเอพิลเลยค่ะ คือวันที่ตำรวจไปรื้อบ้านเนี่ยไม่พบอะไรเลยนอกจากกัญชาจำนวนมาก ตำรวจนะคะเขาก็เลยจับเจมส์เนี่ยในข้อหาครอบครองยาเสพติด โดยเขาเนี่ยไม่ได้บอกเจมส์นะว่าเจมส์เนี่ยคือผู้ต้องสงสัยในคดีของเอพิล เพราะเขากลัวว่าเจมส์เนี่ยจะทำลายหลักฐาน เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยหลักฐานมันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว ตำรวจเขาก็เลยจับเจมส์ในข้อหาครอบครองยาเสพติดมาก่อน จากนั้นตำรวจก็เชิญตัวคริสตัลแฟนสาวของเจมส์มาให้ปากคำนะคะคริสตัลเธอมีท่าทางที่กังวลใจแปลกๆค่ะ โดยเธอบอกกับตำรวจว่าหลังจากที่มีข่าวฆาตกรรมเอพิลเกิดขึ้นเนี่ย กลางดึกของวันหนึ่ง เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าเจมส์เนี่ยกำลังนั่งขัดหมวกกันน็อกอยู่ เธอก็เลยถามเจมส์ว่าขัดทำไม แต่เจมส์บอกว่าอ๋อเขาทำน้ำมันหกใส่ เขาก็เลยอยากเอามันเนี่ยออกมาทำความสะอาดหน่อย และคริสตัลยังบอกอีกนะคะว่าเจมส์เนี่ยมีรองเท้าคู่โปรดอยู่คู่หนึ่งที่เขาใส่บ่อยมากๆ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว ซึ่งรองเท้าคู่นั้นก็คือ ไนกี้จอแดนสีขาวดำนั่นเอง และสิ่งที่ทำให้คริสตัลเนี่ยเธองงแล้วก็สับสนมากๆก็คือ เจมส์เนี่ยเขาเดินเข้ามากอดคริสตัลค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยทำพลาดไปแล้ว เขาอยากจะให้คริสตัลเนี่ยยืนอยู่ข้างเขา แล้วก็อยู่กับเขา ซึ่งตอนนั้นคริสตัลเธอยังไม่รู้เรื่องคดีฆาตกรรมอะไรค่ะ เธอก็เลยงง แต่พอหลังจากที่หลายๆเรื่องมันประเดประดังเข้ามา คริสตัลเธอก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เจมส์แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า จากคำให้การของคริสตัลแฟนของเจมส์นะคะ มันก็ทำให้ตำรวจเนี่ยกลับมามีความหวังอีกครั้งค่ะ ตำรวจเขาก็เลยนำเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างของเจมส์เนี่ยเข้ามาตรวจสอบ และผลปรากฏว่าตำรวจเนี่ยเขาไปเห็นการค้นหาของเจมส์ค่ะ โดยเจมส์เนี่ยเขามีการค้นหาเกี่ยวกับวิธีการดึงดูดผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า หรือข้อความประมาณว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเนี่ยสนใจ ซึ่งมันก็ทำให้ตำรวจเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรมันจะพอดีเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ เพราะว่าเอพิลเหยื่อที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ยังเด็กมากๆ ถึงแม้จะไม่มี ดี เอ็น เอ ของเจมส์ตกในที่เกิดเหตุนะคะ แต่ตำรวจเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเจมส์เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีการฆาตกรรมเอพิล เพราะตำรวจเนี่ยพบหลักฐานมากมายที่มันเป็นพิรุธ และเจมส์นะคะเขาก็ไม่มีพยานยืนยันไทม์ไลน์ที่ชัดเจนว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนทำอะไรในเวลานั้น บวกกับท่าทีของเจมส์นะคะ เขาไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับตำรวจเลยค่ะ คือไม่ว่าตำรวจจะถามหรือว่าจะสอบถามอะไรเนี่ย เขาก็จะทำหน้าหงุดหงิดใส่แล้วก็ไม่พอใจ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้มันก็แสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยมีพิรุธ เพราะถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะต้องกลัว และตำรวจเขาก็ได้ตั้งทฤษฎีไว้นะคะว่าเหตุผลที่ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของเจมส์เนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุเลยก็เพราะว่าเจมส์เนี่ยเขาสวมถุงมือสำหรับขับมอเตอร์ไซค์ และในวันนั้นนะคะ เขาสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดมากๆ มันก็เลยไม่มี ดี เอ็น เอ ของเขาเนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลย และทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่ารอยกระแทกที่แพทย์เขาพบบนหัวเอพิลเนี่ยมันเกิดจากของทู่ๆหรือว่าของที่เป็นทรงกลมใช่ไหมคะ ตำรวจเขาสันนิษฐานว่ารอยนั้นเนี่ยน่าจะเกิดจากหมวกกันน็อกที่เจมส์เนี่ยเขาเอาหมวกกันน็อกทุบไปที่หัวเอพิลตำรวจสรุปแรงจูงใจของเจมส์นะคะว่าเจมส์เนี่ยต้องการที่จะข่มขืนเอพิลแต่เอพิลเธอขัดขืนแล้วก็ต่อสู้ และก็ไม่มีใครรู้ว่าในตอนนั้นเนี่ยเอพิลต่อสู้แล้วก็พูดอะไรออกไปบ้าง ซึ่งมันอาจจะทำให้เจมส์เนี่ยโมโหแล้วก็บันดาลโทสะจึงพลั้งมือฆ่าเอพิลอย่างโกรธแค้น ด้วยการกระทืบไปที่ใบหน้าของเอพิลหลายครั้ง จนเป็นรอยรองเท้า และปลิดชีพเอพิลด้วยการเหยียบไปที่คอของเธอจนเธอหมดลมหายใจจากนั้นก็ทำการถอดเสื้อผ้าออก เพื่ออำพรางให้ดูเป็นการข่มขืน เพื่อให้ตำรวจเนี่ยสับสน เพราะเขารู้ดีว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ลงมือล่วงละเมิด ถึงชันสูตรไปมันก็ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของเขาอยู่บนร่างกายของเธออยู่ดี แต่ก็ขอย้ำอีกทีนะคะว่านี่เป็นเพียงทฤษฎีที่ตำรวจเขาสันนิษฐานขึ้นมาเท่านั้น และจากหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบหก หรือ สอง ปีหลังจากที่เอพิลเสียชีวิต ศาลตัดสินให้เจมส์จูเนียร์จำคุกตลอดชีวิต ในข้อหาฆาตกรรม ลักพาตัว และทำร้ายร่างกายด้วยเจตนาที่จะข่มขืน แต่ทางนี้นะคะ เจมส์เขาก็พยายามอุทธรณ์หลายครั้งค่ะ แต่ว่าก็ถูกศาลปฏิเสธ และคดีนี้ก็ได้ปิดตัวลงค่ะ หลังจากที่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของเอพิลผ่านเรื่องร้ายๆแบบนั้นมาได้แล้วนะคะ พวกเขาก็จัดงานรำลึกให้เอพิลค่ะ แล้วก็ได้ทำรูปปั้นของเพนนี สุนัขอันเป็นที่รักของเอพิล แล้วก็ถือเป็นฮีโร่ในเรื่องนี้ ที่สามารถนำทางคนอื่นเนี่ยให้มาเจอร่างของเอพิลได้ สุนัขถือเป็นเพื่อนแท้ที่ซื่อสัตย์กับมนุษย์มากๆเลยนะคะ มีหลากหลายความรู้สึกมากๆเลยอะหลังจากที่หาข้อมูลของคดีนี้มา คือรู้สึกสะเทือนใจแล้วก็รู้สึกเศร้ากับการจากไปของเอพิลมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกตื้นตันกับเพนนีที่เขาพยายามตามหาคนอื่นนะคะ เพื่อให้มาพบร่างของเอพิล ทางรายการก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเหยื่อมาณที่นี้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่เห็นได้ชัดมากๆก็คือ คนในชุมชนเนี่ยมีการให้ความร่วมมือที่ดีมากๆ คือมีหลายคนเนี่ยออกมาให้เบาะแสกับตำรวจเยอะมาก ซึ่งถ้าพูดตรงๆก็คือถ้าไม่ได้เบาะแสจากคนในชุมชนเนี่ยบางทีการจับตัวคนร้ายเนี่ยมันก็อาจจะนานขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนร้ายเนี่ยไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ในที่เกิดเหตุเลย มันก็แสดงให้เห็นว่าคนในชุมชนเนี่ยไม่ได้นิ่งดูดายกับการเสียชีวิตของใครคนหนึ่ง หรือมองในอีกมุมนึง เขาก็อยากที่จะให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายได้ เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนั่นแหละ แล้วทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้บ้าง หากทุกคนนะคะมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำอะไร ก็สามารถพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ข้อมูลทั้งหมดเราหามาจากอินเทอร์เน็ต หากมีตอนไหนที่เราเล่าตกหล่น หรือให้ข้อมูลที่ผิดพลาด เราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปการเล่าสารคดี กรณีศึกษา แล้วก็คดีอาชญากรรมทั่วโลกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ